การไม่รู้จักพระคัมภีร์ก็คือการไม่รู้จัก พระคริสตเจ้า แต่ท่านพูดเนี่ยพอมาแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยนะครับบอก ignorance of the scriptures is ignorance of Christ เนี่ย คือภาษาอังกฤษดูมันจะแรงกว่าภาษาไทย นะฮะ สวัสดีครับพ่อชื่อ บิชอปวีระอาภรณ์รัตน์เป็นคนกรุงเทพนะครับนอกจากเป็น มุขนายกของทางเขตเชียงใหม่เนี่ยนะครับก็ยังมีหน้าที่เป็นเลขาธิการของสภาประมุขบาทหลวง แคทอลิกของประเทศไทยด้วย ในช่วงเวลาที่พ่อเป็นบาทหลวงทำงานอยู่ที่ศูนย์อบรมคริสตศาสนธรรมในกรุงเทพเนี่ยนะครับก็ทำงานเรื่องเกี่ยวกับการอบรม เด็กๆเยาวชน มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับบิชอปจอร์จยอดพิมพิสารเป็นสงฆ์คณะพระมหาไถ่ที่สุดแล้วท่านก็ รักพระคัมภีร์นะครับท่านก็มาชวนพ่อตอนที่ท่านเป็น ผู้ดูแลของเขตอุดรแล้วก็มาทำงานอยู่ในสภาประมุขบาทหลวงท่านเป็นผู้ใหญ่มากนะครับตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยแต่ประทับใจที่ท่านมาชวนพ่อบอก พ่อวีระมาทำงานร่วมกับพี่น้องคริสเตียนสมาคมพระคริสตธรรมไทยบ้างนะครับพ่อก็ไปประชุมแรงจูงใจสั้นๆคือแปลพระคัมภีร์และจำหน่ายจ่ายแจกพระคัมภีร์อย่างมีความหมายโอ้คนเราทำอะไรมันต้องมีความฝันต้องมี vision เมื่อ สนใจรู้จักกับพี่น้องคริสเตียนก็ติดต่อซื้อพระคัมภีร์อะไรซึ่งของพี่น้องสมาคมพระคริสตธรรมไทยเนี่ยก็ทำไว้หลายอย่างที่สุดแล้วก็หันมาสนใจของของแคทอลิกบ้างของเรามี Catholic Biblical Federation เพราะก็เลยหันมาสนใจว่างว่าทำยังไงจะให้การอบรมหรือว่าเยาวชน ผู้ใหญ่เมื่อก่อนนี้นึกว่าสอนคำสอนแต่อนุชนเยาวชนนะฮะแต่ว่าพอมา ดำเนินการจริงๆแล้วเนี่ยแนวความคิดของแคทอลิกเราบอกว่าต้องสนใจผู้ใหญ่ เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยรับผิดชอบเด็กๆเยาวชน แล้วก็ในพระคัมภีร์ก็มีอยู่ตอนหนึ่งนะครับบอกว่า จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาจะไม่พรากจากทางนั้นต้องให้ผู้ใหญ่เนี่ยมั่นใจเพราะผู้ใหญ่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองครูที่สอนของเราเนี่ยเขาต้องต้อง รักพระคัมภีร์มากขึ้นนะครับนักบุญเจโรมเนี่ยเป็นนักพระคัมภีร์ในสมัยคศ สามร้อยสี่สิบกว่าๆเนี่ยนะครับแล้วท่านก็ ไปอยู่ที่ อิสราเอลแล้วก็แปลพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่เป็นภาษาละตินทั้งหมดนะครับแล้วท่านก็พูดประโยคเด็ดอยู่ประโยคหนึ่งก็คือบอกว่าการไม่รู้จักพระคัมภีร์ก็คือการไม่รู้จัก พระคริสตเจ้า แต่ท่านพูดเนี่ยพอมาแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยนะครับบอก ignorance of the scriptures is ignorance of Christ เนี่ย คือภาษาอังกฤษดูมันจะแรงกว่าภาษาไทย นะฮะแต่พ่อเองคือ การไม่รู้จัก พระคัมภีร์ไม่รู้จักพระคริสตเจ้า การไม่รู้จักพระคริสตเจ้าก็คือไม่รักพระองค์ อีกประโยคนึงที่เวลาที่พ่อได้รับเอ่อเลือกให้ไปทำหน้าที่เป็นบิชอปอยู่ที่ทางเชียงใหม่เนี่ย ปกติเมื่อก่อนนี้พ่อก็บอกว่าก็มีความตอนเป็นบาทหลวงก็มีข้อความอยู่นั้นคือเกิดมาครั้งหวังทำดีให้ที่สุด เพื่อมนุษย์ทั้งผองครองหังษา ได้รู้จักรักรับใช้เจ้าชีวา อีกพร้อมหน้าสร้างสวรรค์ณแผ่นดินพ่อไม่ได้แต่งเองแล้วนะครับเป็นรุ่นพี่คนหนึ่งที่เรียนอยู่ที่วิทยาแสงธรรมก็แต่งแล้วพ่อก็ประทับใจคำว่ารักรับใช้ แต่พอไปอยู่ที่เชียงใหม่แล้วเนี่ยต้องเอาข้อความที่ตรงๆมาจากพระคัมภีร์ก็เลยเลือกของพระธรรมของท่านบุญเปาโล ที่หนึ่งโครินธ์ นะครับที่บอกว่าข้าพเจ้าจะทำทุกอย่างเพราะเห็นแก่ข่าวดี ก็เดี๋ยวนี้มีข่าวดีมีข่าวร้ายถ้าชีวิตของเราไม่มีข่าวดีมันก็เป็นข่าวร้ายใช่ไหมครับก็ขอเชิญชวนพวกเรานะครับให้ค้นคว้าศึกษาหา พระคัมภีร์อ่านจากสมาคมพระคริสตธรรมไทยแม้ว่าทุกวันนี้คนเราอาจจะอ่านหนังสือน้อยแต่เรายืนยันนะครับว่าการอ่านหนังสือการอ่านหนังสือดีๆอ่านหนังสือพระคัมภีร์ที่ทางสมาคมพระคริสตธรรมไทยได้จัดทำเนี่ยนะครับจะเป็นประโยชน์กับชีวิตของเราจริงๆครับขอพระเจ้าอวยพรให้เราได้รู้จักพระคัมภีร์ไม่งั้นชีวิตของเราเนี่ยคงจะเคว้งคว้างแต่ถ้าว่าใครรู้จักข้อความดีๆเป็นคติพจน์เนี่ยจะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขครับ